จากคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้จากน้องโซดาสุดหล่อจริงเหรอพี่โหดขนาดนั้นเลยเหรอผมใช้ผลน้ำแข็งเนี่ยเอาผลเยติ 15M ลงแต่ว่าพี่ไม่เชื่อ
แต่กูเชื่อวันนี้แหละกูจะมาฆ่ามึงกูไม่เชื่อหรอกเจมว่ามึงจะชนะผลน้ำแข็งกูงั้นถ้าใครแพ้เสียผลคิสเนะโอเคไหม
ไม่มีพอดีเลยอันนี้ไม่ใช่ดีกูด้วย
อ้าวไม่มึงก็เอาไอ้ดิงมาเทรดให้กูโอเคไหมถ้ามึงแพ้
อ๋อ โอเคโอเคมาเลยดีกว่า สู้ได้จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
30M ด้วย นี่ เรียบร้อยเออ 15M หรอเนี่ยผม 3.8 นะครับชนะ 30M ได้มารับผลแล้วครับอ่ะให้ผลเสียแล้วกัน เรียบร้อยได้ผลมาแล้วนี่นะครับผลคิดได้ของผม
กูอยากได้ผลเยติบ้างเนี่ยมึงเอาผลเยติมาจากไหนวะเจม
เอามาจากร้านมาแอคช็อปใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับทุกคนมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบเทรดในกระเป๋าเลยนะลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ